นี่เราวางแค่สี่ห้าอันเนาะ เลย ไอ้กับดักวงเดือนเนาะ งาม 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 วันนี้มากับนายพรานคนเดิม วันนี้เรามาสายหน่อยเนาะ พอดีติดงานนะ กี่โมงแล้วประมาณเนี้ย 10 โมงกว่าแล้วกัน
10 โมง
เรามาดูหมายเดิมเนาะ เราวางไว้แต่ว่าประมาณห้าหลัง น่าจะห้าหลังได้นะ บ่ฮู้ว่าจะจำได้ อยู่ตรงไหนก็บ่ฮู้นะ <laughs> อยู่ในป่านะ
เอาละครับ
เออ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะ แล้วเอาไปวาง <coughs> ไว้แต่ว่าประมาณห้าหลัง ที่เหลือเขาจะวางไว้เนาะ ฮะ วางไว้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาลุ้นกันอีกทีนึง แล้ววันนี้มาดูหมายเมื่อวานเลย ไป ขึ้นเขาไปด้วยกันเลย
เขากำลังลุ้นครับพี่น้อง เขากำลังลุ้นครับ
เดี๋ยวมาดูหมายแรกกันนะ อยู่ไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย อันนี้ใช่ฮอยไก่นะ เนี่ย แม่นปะ
หนูกะ
แม่นปะ
ไปก่อนครับ
ไม่โดนนะฮะ นิ่มซิ่ม นิ่มซิ่ง
เขาเอามันสำปะหลังครับ ทำไมเขาไม่เอาข้าวโพดครับ
ข้าวโพดไม่มี เดี๋ยวเรามาดูหมายที่สองกันเลย เอาเรียบร้อย นี่ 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 หากันเลยดีครับผม นี่
แต่แรดดี้ที่ไหน อัน ฮะ หนูแดงตัวใหญ่
นี่นะ
หนูแดงเหมือนกันน่ะ
โอ้โห
เนี่ย ขอหาเลย
หนูแดงเนาะ
แต่มันมีสองไซส์ใช่ไหม หนูแดงนี่ มันมีตัวใหญ่กับตัวน้อย
หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้มเนาะ หนึ่งแต้มเนาะ นี่เราวางแค่สี่ห้าอันเนาะ เลย ไอ้กับดักวงเดือนเนาะ งาม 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 วันนี้มากับนายพรานคนเดิม แจ่ม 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 นี่
ได้แล้วกันวันนี้
นิ่มพิ้ว อันนี้ไม่โดนนะครับผม ไม่โดนนะครับ อันนี้ อันสุดท้ายทุกคน โอ้ ไอตัวนี้ฉลาดนะ ดูดิ กัดสายขาดหมดเลยเนี่ย เนี่ย กัดสายขาดหมดเลย แต่ไม่กินเหยื่อนะ ไอตัวนี้ฉลาด ไอตัวนี้ฉลาด กัดสายปุดหมดเลย เอ๊ะ กัดสายขาดหมดเลยนี่ตัวนี้
ตัวหลัง กับดัก กำลังจ้อนอยู่ครับ เขาโชว์อยู่ครับ ตัวหลังกำลังจ้อนอยู่ครับ
กับดักห้าอันเนาะ ได้หนึ่งตัววันนี้ เดี๋ยวทีมงานจะจัดแกงขี้เพี้ย
งานน้ำกลางครับ
วันนี้เราได้หนูแดงมาหนึ่งตัวเนาะ ก็ให้ทีมงานจัดเมนูไปนะครับ ก็ขึ้นบนป่าบนเขาเนาะ ก็อากาศตรงนี้แล้งทุกคน ก็เข้าสู่ฤดูแล้งเต็มตัวเนาะ ต้นไม้ก็ผลัดใบเนาะ มีผลัดใบ ใบแห้งลงเนาะ ตรงนี้ก็อันตรายมากเนาะ ก็มีพวกควันไฟ มีคนจุดเผาป่าเนาะ อากาศตรงนี้ก็ PM 2.5 ก็ค่าขึ้นสูงเนาะ ก็ทำให้มีผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของคนเนาะ ก็วันนี้ก็ได้หนึ่งตัวนะ หนูแดงนะทุกคน ก็หาอยู่หากินแบบนี้แหละทุกคน ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะ ก็ติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะ ก็บางคนก็ให้กำลังใจกันมานานแล้วนะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจ แล้วก็ดูคลิปดูอะไรมาตลอดนะ ก็จะอัพคลิปลงเรื่อยๆ นะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็คงมีแค่นี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ